สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยนะครับวันนี้ผมเอาเหรียญพระไพรีพินาศวัดบวรเป็นเหรียญหน้าพระพุทธเนื้อทองคำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้เรานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะผมจะดูนะครับตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงฐานบัวนะจะมีเส้นแตกนะครับผม2เส้นนะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงฐานบัวนะครับผมตรงมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นลวดนะครับแตก2เส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับบริเวณด้านหน้านะอันนี้นะครับผมเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงนิ้วมือองค์พระนะครับผมจะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณด้านหน้านะครับผมตรงนิ้วมือองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้จะมีขีดนะครับเป็นแนวนอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเนี่ยผมเอียงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่2ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงสระอีนะครับผมตรงกลางนะครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับติดกับฐานบัวนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงสระอีนะครับผมตรงกลางเนี่ยจะมีขีดนะครับผมขึ้นไปนะครับติดกับฐานบัวอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดตรงๆลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตนะครับที่3ในการพิจารณาของผมนะครับผมเห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณเม็ดตาท่านนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเม็ดตาแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเราผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายนะครับผมเม็ดตาท่านเนี่ยจะเป็นแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมจะไม่กลมเหมือนฝั่งขวานะครับผมในความเข้าใจของผมนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดหนาๆนะครับแนวนอนลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงฐานองค์พระนะครับผมตรงปลายบัวเม็ดที่2นะครับจะมีเส้นแตกขนแมวนะครับบนพื้นเหรียญคมชัดนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงฐานนะครับองค์พระนะครับผมตรงปลายบัวเม็ดที่2นะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับจะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับที่ 5 ในการพิจารณาของผมนะครับผมลักษณะนะจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับรูเจาะด้านหน้ากัน บริเวณรูเจาะนะครับมุมด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับมุมฝั่งขวา ลักษณะของรูเจาะนะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาได้เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยจะเป็นลักษณะขุดนะครับผมแล้วก็จะพื้นผิวเนี่ยก็จะมีลงยาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลาง อันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงกลางนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับพื้นนะครับมุมล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับผมลักษณะของตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนะครับคมนูนขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะผมก็ยินดีรับเช่านะครับเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยก็มูลค่าตลาดราคานี้อยู่หลักแสนนะครับถึงแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณใบหน้าของท่านนะบริเวณใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับลักษณะใบหน้าเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะบริเวณนะครับผมด้านหน้าเนี่ยบริเวณตรงลำตัวองค์พระนะครับผมบริเวณตรงนี้เขาก็จะนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมบริเวณนิ้วมือเห็นไหมครับก็จะคมลักษณะแบบนี้นะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นหน้าพระพุทธนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะบริเวณด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมจะมีเส้นลวดโค้งนะครับผมอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับตรงพื้นเหรียญนะครับบริเวณด้านบนเนี่ยจะมีเส้นลวดนะครับโค้งนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะครับด้านหลังเนี่ยมีหลายบล็อกนะครับผมอันนี้ก็เป็นอีกบล็อกหนึ่งนะครับที่นิยมในตลาดนะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่2กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเลข9นะครับมุมล่างตรงกลางนะครับผมจะมีเส้นแตกนะครับคู่ขึ้นไปนะครับบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงตัวเลข9นะครับผมตรงกลางนะครับบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับคู่ขึ้นไปอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับเป็นเส้นลวดหนานะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเป็นจุดสังเกตที่2นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตที่3กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมจะมีเส้นแตกเฉียงนะครับขึ้นไปนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมขึ้นไปนะครับเป็นขีดเล็กๆอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเป็นจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับจะมีขีดเล็กๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมจุดสังเกตนะที่4กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมจะเป็นเส้นลวดหนานะแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับผมคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมจะเป็นเส้นลวดหนาลักษณะแบบนี้นะแต่ตรงปลายเนี่ยจะเป็นปลายแหลมนะครับคมนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับเส้นลวดเนี่ยเขาจะหนานะนูนขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ผมตะแคงให้ดูนะครับผมเป็นจุดสังเกตที่4นะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดสังเกตนะที่5กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมตรงมุมด้านบนฝั่งขวานะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดคู่นะครับผมซ้อนกันนะแต่ตัวอักขระเนี่ยจะเป็นเส้นเดี่ยวลักษณะแบบนี้นะแต่บริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นคู่นะครับแล้วผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงอักขระนะครับผมตรงมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นเส้นลวดอักขระนะครับจะเป็นเส้นคู่ลักษณะแบบนี้นะครับผมแต่บริเวณตรงตัวอักขระเนี่ยลักษณะนะครับจะเป็นเส้นเดี่ยวนะแต่ตรงกลางเนี่ยนะครับผมจะเป็นเส้นคู่นะครับผมเป็นจุดสังเกตนะครับของผมนะครับในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมรูเจาะด้านหลังกันบริเวณนะครับรูเจาะนะครับมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือมุมนะครับฝั่งซ้ายนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมรูเจาะนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาลักษณะของรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญพื้นนะครับในความเข้าใจของผมนะบล็อกเนี่ยจะเป็นลักษณะเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายด้านบนนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับพื้นนะครับมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมพื้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเนิร์ดๆลักษณะแบบนี้เส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะนูนคมขึ้นมานะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมพื้นนะครับบริเวณนะครับผมอักขระตรงกลางนะครับผมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยก็เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับจุดสังเกตด้านหลังนะเดี๋ยวเราไปไล่นะครับผมบริเวณนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมลักษณะข้างเลื่อยเนี่ยจะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมตรงมุมนะครับตรงกลางด้านบนนะครับมุมฝั่งซ้ายลักษณะนะครับด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาบริเวณนะครับหูเหรียญนะครับมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะครับผมด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับจะเป็นข้างเลื่อยแต่งตะไบลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะครับด้านบนนะครับมุมฝั่งขวา ในความเข้าใจของผมนะครับก็จะเป็นข้างเลื่อยลักษณะแบบนี้ มีแบบนี้ผมยินดีรับเช่านะครับผมการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง ถ้าทุกท่านชอบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับจะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับถ้ามีโอกาสทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ